สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวแลงกับปู่กับย่านะคะ ปู่ของย่าค่ะ ลาบปลานะคะ อันนี้ก็ลาบปลานะคะ
สุด
ลาบปลาที่คุณย่าพานะคะ วันนี้นะคะ ไปตกเบ็ดมานะคะบ้านนอกเข้ากับห้องซีดเบ็ดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อแกงหน่อไม้ใส่ผักหวานนะคะฝีมือน้องแหม่มนะคะ น้องแหม่มแกงหน่อไม้ไล่ใส่ผักหวานใส่ปลาแห้งแม่นบ่แม่นเนาะเบ็ดเนาะ
รวมมิตร
รวมมิตรอันนี้ก็ลาบปลาเด้อค่ะเด้อสุกแล้ว มาเด้อมาเด้อสุผู้สุคนมื้อนี้กับข้าวเป็นตาแซ่บแท้ผักก็เก็บมาจากสวนใหม่ๆนี่ค่ะย่ามื้อนี้ให้ปู่ลงมือก่อนบ่ย่า
เออ
เออ
ใช่ครับห้ามแบบนี้
อ๋อซอยผักอยู่แม่นบ่ย่า
เอาเลย
อืม
ตอนพักตอนหยานี่ค่ะ
อืม มาค่ะทุกคน มากินข้าวแลงนะคะ กับปู่ของย่าพานะคะแซ่บๆกับข้าวบ้านเรานะคะมาค่ะทุกคนมากินข้าวนะคะ กับปู่ของย่าพานะคะ ข้าวแลงนะคะ ข้าวแลงแซ่บๆค่ะแซ่บๆวันนี้กับข้าวนะคะ ถูกปากนะคะ คุณย่าพาก็ไปตกเบ็ดกับน้องแหม่มนะคะ วันนี้ แกงผักหวานด้วยนะคะ ผักหวานใส่ใส่หน่อไม้
จานเป็น
หน่อไม้ไล่นะคะ
บัวพอดี
หามาได้สามสี่วันแล้ว
อันนี้เข้มบ่มันจาง
ห้อง เอฟ ซี กินข้าวนำแม่ย่าพาเอ้ย
อืมแซ่บเลย
อืม
จะลืมมาเด้อ
<laughs>
เอฟซีเอ้ย
อืม
กินความหอน
อืมกินพวมฮ้อนฟ้อนพวมม่วนบ่เพิ่นว่า
เออ
แม่นอยู่บ่คำนี่น่ะแม่
กินความหอนก่อนความเมา
อ๋อ <laughs> ก็นึกว่ามันฟ้อนพวมม่วน
อืมอืม
เป็นจั่งใดหมักแตงกินได้อยู่บ่แม่
หมูแดงกับแซ่บเนาะ
บ่บ่มีหน่วยเน่าหรอวะ หมักบวบกับพอดีแกงแซ่บแนมขึ้นไปทั้งปลายอันนั้นอยู่ค่ากะหน่วยนั่นข่อยทันได้ดึงลงมาเลยมั้ยหรือยังแม่
อยู่เนี่ยเด้เอามาว่าน
บ่แม่นที่ข่อยเห็นใหม่นะข่อยว่ามันอยู่ต่ำๆเนี่ยยังได้หั่น ข่อยว่าหน่วยบักใหญ่นึงแหม ใหญ่กว่าสามนิ้วอยู่ บักบวบอะนะ ข่อยว่าข่อยเก็บให้เจ้าหลายหน่วยแล้วข่อยก็เลยบ่ได้อ้าวลงมา
สมบัติเป็นแซ่บแซ่บเลย เขาชอบ เอามากินไหมแต่กระตูบ่ สมบัติเป็นนะของ
เอาอันส้มผักอันอยู่ในตู้อั่นเจ้าบ่ได้เอาไปให้เขาลุงพลกินบ่ซั่นมื้อเพิ่นมาน่ะ
อืม
มื้อวันพุธน่ะ
ไว้ให้เอาไปหาข้าวเข้าไปก่อน
บ่
อืม
บ่ทันได้ไปให้ซ้ำเขาไปก่อนอ๋อ
บักแหวนบ้าเนี่ยพวงมาไข่
อืม ลุงพลเลามักกินเด้ส้มผัก ฝีมือย่าพาแฮ่งเต็กเลาแซ่บ ซดฮอดน้ำพู้นน่ะเลามัก
ปลาบริสุทธิ์จะเป็นตอนรู้สึกอ่ะ
อร่อยไหม กินอยู่บ่ เพิ่งชิมเมื่อกี้เนาะคน
อืมมันก็มันก็หัวไว้มันก็เอาไว้ล่าว่ากินดีถ้าบ่
อืม
ถ้าขาดเลย
กินแบบเบาๆคนไทย
บ่ อันนั้นปลามันสิอีกจังหน่อย
พอดีอยู่ไหม
บ่
อืม
ควรก็ดี
ถ้ามันคลายเครื่องแล้วมันก็จะเป็นเข้มไปเลยพอดี มันมีอุสมพรต้องลาบปลา ก็จองมันแม่ ข้าวจับ
แซ่บด้วยเหรอมึง ลอง เตรียมเดี๋ยวมันต้องไอ้เต้ หลายพัน หวานจริง
อันเป็นยางเนาะ ผักหัวเขือ ถ้ากินลาบปลายังไงก็คือทอดผักอ่อน ผักมันปูเลยนะ มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย สุผู้สุคนมากินข้าวแลงนำกันเด้อ มื้อนี้แซ่บหลายกับข้าว ลาบปลา
ที่มันห่อผักห่อกะหล่ำมัน
แหน่นได้ทำไง
อืม
มาแต่ใส่
ตอนนั้นนะ
มันปลูกแล้ว
มันถือไหม
แล้วมันคือมัน
มันแน่นดี อืม
จะเขาถ่ายเรื่อง
ฮะ
นั่งว่าว่าคุณสาตัวว่ะ มืออื่นเป็นว่า
อ๋อคนสร้างพัก
ทำภาคศึกษา
อ๋อ เดี๋ยวขอสิห่อ ห่อเม็ดมันซะก่อนเอานะเอาเม็ดมันแช่น้ำแล้วก็ห่อไว้คืนเดียวเขาเขาเป็นพูนเลยแม่ ออกเร็ว ถ้าเฮาหมักหรือเฮาแช่นะแช่เม็ดมัน
เขายังบอกว่าอยู่ด้วยค่ะ ปลูกย่างฝนจะได้ขายดีค่ะ
อืม
บ่นั่นคือตอนสามเขาหวานอยู่นี่
ฉีกเอา
ว่าอยู่กับข้าวหวานไม่เหมาะ
เขาอยู่บ่หลามาที่บ่
เอาแม่คุณยายนะ
บ่
ก็อิ่มกันหมดแล้วนะคะ ก็ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะเก็บนะคะ เก็บ เก็บพาข้าวนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปป้าออนพี่สาวลุงพลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ